นี่คือห้อง ที่มีมูลค่า ทรัพย์สินข้างในแพงที่สุดในบ้าน แดแด เป็นยังไงบ้างคะ สต็อกเล็กๆของ Sirin มีทุกอย่างค่ะ ซอส แป้ง เครื่องปรุงของใช้ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รัก วันนี้ Sirin มาทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณผู้ชม เราจะมาเปิดคลังแสง เปิดกรุสมบัติของ Sirin กัน แต่ก่อนจะไปดูนั้น เช้านี้เรามาจ่ายตลาดซื้อของสดกันก่อนค่ะ ถึงแล้วค่ะ หน้าห้องสต็อกนะคะ และนี่คือห้อง ที่มีมูลค่า ทรัพย์สินข้างในแพงที่สุดในบ้าน แดแด อุ้ย เปิดหน้าต่างหน่อยนะจ๊ะ แสงแดด เราจะเริ่มจากทางด้านไหนก่อนดี เดี๋ยว Sirin เอากล้องไปติดไว้ข้างบนตัวหนึ่งเนาะ จะได้เห็น รอบๆด้วย เอาด้านนี้ก่อน ปิดประตูหน่อย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชั้นเอกสาร แล้วก็สมุด สูตรหนังสือสูตรอาหาร ไฟไว้ถ่ายงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้อง ถังอันนี้ถังอะไรนะ ถังที่ใส่ผ้าเช็ดโต๊ะกับผ้ากันเปื้อนหมวก ถุงมือ ข้าวสาร แล้วก็พวกซอสต่างๆที่ยังอยู่ในลัง อันนี้วุ้นเส้นยี่ห้อใหม่นะคะ ซื้อมาลอง ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวมาบอกอีกที กล่อง2ช่อง 1 2 3 4 ลัง ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำมันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเป็นเส้นที่ยังไม่เอาออกจากลัง พวกเนี้ยมันจะเลื่อนได้หมดเนี่ย เวลาเราทำความสะอาดหรือว่าต้องการของอะไรข้างในเงี้ยมันจะง่ายนะคะ มีล้อเลื่อนได้หมดนะคะ ทำความสะอาดง่ายเลื่อนง่ายหยิบของง่าย กล่องอันนี้เหมือนกันลังอันนี้ไม่มีอะไรวางอยู่กับพื้นนะคะ ง่ายต่อการทำความสะอาด มาถึงตรงนี้คือมันเป็นห้องสี่เหลี่ยม แล้วเวลา Sirin วางชั้นอะจะวางแบบนี้ มีชั้นอยู่ตรงกลางด้วย ตรงนี้เลื่อนได้อะมาตรงนี้ออกก่อนอันนั้นจะเป็นกล่อง ของกินซอสทั้งหลาย ข้าว อันนี้แบบมีล้อเลื่อนเอาไว้เสริม ตู้แช่แข็ง ตู้เย็น ตู้แช่แข็ง ทางนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ เส้นผัดไทย อันนี้เส้นที่จะเอามาลอง ยังไม่ได้ลอง วุ้นเส้น เส้นขนมจีนเหลือแค่3ห่อก็ต้องใช้ให้หมด Sirin ก็จะเอาวุ้นเส้นอันเนี้ยผสมกับอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นของแห้ง ยังไม่ได้แกะ แป้งค่ะ แป้งที่ใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ โอโตกิ ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบเหลือแค่4ห่อนะคะ อันเนี้ยซื้อมาลองดู แต่คิดว่าคงไม่ได้ขายแล้วล่ะ อันเนี้ยเพราะว่ามันเล็กเล็กเกินไป ปกติ Sirin จะใช้ไซส์นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำให้ลูกค้านวด น้ำตาล ปลาร้า น้ำจิ้มไก่ ข้างล่างน้ำมัน ถอยออกมาอีกตรงนี้ก็จะเป็นชั้นสแตนเลสนะคะใส่พวก กระชอนทั้งหลาย อันนี้มันไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยห่อพลาสติกไว้กันฝุ่น อันนี้ใช้บ่อย ถาด กล่องใส่ถ้วยน้ำจิ้ม2ไซส์ อันนี้เครื่องทำอาหาร เป็นของขวัญวันเกิดครบรอบ40 ปี ตอนนั้นอะพ่อเลี้ยงกับเพื่อนลงขันกันซื้อให้ Sirin ชอบมากทำอาหารสนุกนะทำกับเครื่องเนี้ย แล้วพอมาขายอาหารที่ตลาดขายอาหารทำบ้านข้าวกล่องปุ๊บไม่ได้ใช้เลย ตัวนี้ Sirin ก็ชอบใช้สะดวกใช้ง่าย อันนี้เครื่องทอด ผ่านไปแล้วนะโซนนี้ เอาอันนี้ออกก่อน มาถึงชั้นนี้ต่อนะคะ ข้างตู้เย็น เกล็ดขนมปัง Sirin ลองซื้อยี่ห้อนี้มาใช้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเป็นอันนี้รู้อยู่แล้วว่าใช้ดี อันนี้ก็ตะกร้าใส่ของจิปาถะถั่วเห็ดผึ้งค่ะซื้อปอเปี๊ยะผักใส่เห็ดผึ้ง เครื่องปรุงข้าวซอยกะว่าจะลองทำขายดู ก็ยังไม่ได้ขายน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือปรุงสำเร็จรูปอันนี้ยี่ห้อนี้อร่อย เนี่ยอันนี้อร่อย น้ำตาลปี๊บผงหมูแดง พริกแห้งน้ำตาลกรวด มิโซะ ซอส นี่ที่ฝรั่งเศสมีขายนะคะปูนแดงแบบนี้ เอามาผสมน้ำก็จะได้น้ำปูนใส อันนี้ก็จะเป็นแป้งนะคะ แป้งมะพร้าวแป้งข้าวเจ้าแป้งมัน ลงมาอีกชั้นหนึ่ง นี่ก็จะเป็นซอส แป้งก็เอาไว้ข้างบน ข้างล่างก็จะเป็น น้ำมันหอยแล้วก็ข้าวค่ะกล่องข้าว เดี๋ยวก่อน มาด้านนี้กันบ้างนะคะ เมื่อก่อน Sirin จะทำเบเกอรี่บ้าทำเบเกอรี่มากของข้างบนก็จะเป็นกล่องใส่เบเกอรี่หมดเลย ซึ่งมีอยู่2ไซส์ อันนี้ก็กล่องเบเกอรี่อ่ะ มีซึ้งอยู่2ไซส์ ใส่ถ้วยน้ำจิ้ม แล้วก็กล่องเขาเรียกว่าอะไรกล่อง ที่เอาไว้ออกอีเวนต์นะคะกล่องข้าว อันนี้อลูมิเนียม นี่ก็กล่อง ชั้นนี้ จะเป็นกล่องทั้งหมด ไม่หมดสิมีอีก ข้างล่างก็จะเป็นถุง เครื่องซีลสุญญากาศ เอาไว้ซีลสุญญากาศนะคะ ถุง มาถึง ด้านนี้ ข้างบนก็จะเป็นกล่องอิโซเทมเก็บอุณหภูมินะคะ ในนี้จะมีแต่ไม้ ไม้กับช้อนตะเกียบที่เป็นไม้อะค่ะ มาแล้ว หม้ออุ่นซุป ถาดนี้ก็จะเป็นถุงพลาสติกบ้านเรา ถุงแกง เครื่องคั้นน้ำผลไม้ เครื่องปั่นอเนกประสงค์ หม้อหุงข้าวเล็ก เครื่องอุ่นอาหาร แบบมืออาชีพนะคะ ใส่ได้ทั้ง1ช่อง2ช่อง3ช่อง Sirin มีถาดหมด หม้อหุงข้าวไซส์ใหญ่8ลิตร อันนี้น้ำยาแอลกอฮอล์ล้างมือ เครื่องทำน้ำแข็ง เครื่องบดมืออาชีพนะคะ อันนี้หม้อทอด2ช่อง ช่องละ กี่ลิตรนะจำไม่ได้ละ10ลิตรใช่ไหม ข้างละ10ลิตร เอาไว้ออกงานใหญ่ ยังไม่หมดนะคะด้านบนนั้น ก็ยังมีกล่องอีก <laughs> โอ้ยบ้ากล่อง กล่องเต็มไปหมด ชอบ ส่วนตัว ชั้นอันนี้มันจะดีเลื่อนไปเลื่อนมาได้เป็นชั้นเสริมนะคะ เวลาลูกค้าสั่งกับข้าวเยอะๆที่บ้านกล่องอะ Sirin ก็เอากับข้าวถุงกับข้าวที่ทำเสร็จแล้วมาเรียงไว้ แล้วก็รอลูกค้ามารับ หม้อไหกะละมังซิลินก็เรียงไว้แบบนี้ค่ะจะได้หาง่ายๆหยิบใช้ง่ายๆ ไม่มีอะไรวางกับพื้นนะคะ ซิลินแนะนำนิดนึงเวลาจะซื้อชั้นพวกนี้ มาเรียงของอ่ะ ให้ออกแบบไว้ก่อนเลยคิดไว้ก่อนเลยว่าจะเอาอะไรวางชั้นไหนชั้นไหน เพราะว่าพอต่อเข้าไปแล้วเนี่ยหม้อหุงข้าวใส่ไม่ได้เอานี้เตี้ยไปอันนี้สูงไปซิลินรื้อใหม่นะคะรื้อมาทำใหม่ เพราะไม่ได้วางแผนก่อนทำ ส่วนใต้นี้นะคะชั้นสุดท้ายอ่ะควรจะให้เครื่องดูดฝุ่นหรือไม้กวาดอ่ะเข้าไปทำความสะอาดได้ ไม้ถูเข้าได้ เครื่องดูดฝุ่นเข้าได้จะได้ง่ายต่อการทำความสะอาดแล้วมันจะไม่มีฝุ่น เป็นยังไงบ้างคะสต็อกเล็กๆของซิลินมีทุกอย่างค่ะซอสแป้ง เครื่องปรุงของใช้ยังมีของใช้ในครัวอีกนะคะอย่างเช่นเครื่องหั่นสไลด์เนื้อแล้วก็ถาดทำขนมทำเบเกอรี่อ่ะซิลินเก็บไว้อีกตู้หนึ่งซึ่งมันไม่ค่อยได้ใช้เนาะ ถ้าถามว่าเนี่ยมีเยอะไปทำไมมันคือความชอบส่วนตัวนะคะซิลินเป็นคนชอบเครื่องครัวอย่างอะไรอย่างเงี้ยซิลินก็อยากจะได้ของดีๆใช้ของดีๆอย่างเงี้ยเสื้อผ้าใส่ซ้ำๆได้ไม่เป็นไรใส่เก่าๆก็ใส่ได้แต่เครื่องครัวไม่ได้ <laughs> จะต้องแบบสะอาดต้องเอี่ยมแล้วก็จะต้องยี่ห้อดีๆของดีๆเนี่ยเป็นคนแบบเนี้ย แล้วก็รักเครื่องครัวตัวเองมาก รักษาแล้วก็ใช้ดีใช้นานเป็นคนใช้ของคุ้มค่านะคะเครื่องครัวทั้งหลาย แล้วเมื่อเช้านะคะไปซื้อของมาแล้วที่เมโทรนะคะเป็นของสด พวก <coughs> กุ้งไก่ ผัก จ่ายไปทั้งหมด 595.88 ยูโร ก็รวมกับเมื่อวันก่อนที่ซื้อของไป800กว่ายูโรรวมกันเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวคิดไว้ให้แปะไว้ตรงนี้นะคะก็ครบแล้วนะคะคลิปต่อไปก็จะผัดไส้แล้วห่อไส้ทำสต็อกแล้วนะคะหลังจากนี้ซิลินจะมีงานยุ่ง งานเยอะเพราะว่าเร็วๆนี้จะมีตลาดใหญ่นะคะอีกครั้งหนึ่งเป็น งานประจำปีที่เดิมแล้วก็จะมีงานแข่งขันนวด ที่ฝรั่งเศสนะคะซิลินก็จะไปร่วมงานด้วย แล้วก็ยังมีลูกค้างานนวดอีก และคลิปนี้นะคะหวังว่าคงจะจุใจเพื่อนๆนะได้เห็นสต็อกของซิลินสักที เดี๋ยวบอกนิดนึง ไปซื้อของร้านเอเชียเนี่ยร้านนั้นอะของถูกมาก ปกติเกล็ดขนมปังถ้าซิลินซื้อที่เมโทรอ่ะ ห่ออย่างเงี้ย1 กิโลอ่ะ10 ยูโรแต่ซิลินไปซื้อที่นู่นอ่ะ ห่อละ5 ยูโร ถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ใช้ดีอันนี้ทอดสวย อันนี้นะคะทอดสวย อันนี้ไม่เคยใช้เดี๋ยวจะลองเอามาใช้ดูแล้วจะบอกอีกทีนะ แล้วก็มีวุ้นเส้นวุ้นเส้นซิลินเปลี่ยนใหม่ ลองเปลี่ยนยี่ห้อดู ว่าจะดีไหมถ้าดีเดี๋ยวจะมาบอกอีกที ต้องลองห่อลองทอดลองกินดูก่อนถ้าไม่ดีก็จะเงียบๆไปแต่ถ้าดีนะจะเอามาบอกกัน คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะโอ้โหบัวอาเบียนโต มันคืออาณาจักรของซิลิน เวลาว่างๆนะซิลินก็ชอบเดินเข้ามาเดินดู มีอะไรบ้างนะ <laughs> ชอบกล่อง <laughs> ชอบจังเลย จะซื้ออะไรอีกดีนะเครื่องครัว ลืมบอกไปว่าปกติห้องเนี้ยจะปิดนะคะปิดไม่ให้แสงแดดเข้าเพราะว่าเดี๋ยวของของเราเนี่ยมันจะ เสื่อมคุณภาพนะคะอย่างเช่นเส้นหมี่เหลืองอย่างเงี้ยถ้าโดนแสงแดดมากๆอ่ะสีเขาจะซีดเขาจะไม่เหลืองเพราะฉะนั้นห้องเนี้ยซิลินจะปิด แทบจะตลอดนะคะก็อาจจะมีเปิดแง้มๆพอแบบว่าเดินเข้ามาแล้วมองเห็นน่ะ ไป เจอกันใหม่คลิปหน้า